สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 278 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 278 วันนี้ก็คือโมเมนต์ไบรท์วินมาในวันที่เจ้าคนน้องมีเรื่องน่ายินดีค่ะ ค่ะคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะทุกคนอย่างที่รู้ๆกันว่าน้องวินของพวกเรานั้นได้เรียนจบแล้ว แต่ยังไม่ได้รับปริญญาบัตรเลย คือตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยเขาได้มีหมายกำหนดการวันรับปริญญาออกมาแล้วนะคะ คือน้องจะรับปริญญาในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ค่ะทุกคน ส่วนใครอยากไปแสดงความยินดีกับน้องในวันนั้นก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Twitter ของบ้านเบสของน้องกันได้เลยนะคะ เพราะบ้านเบสเขาจะมีการเปิดให้คนที่จะไปร่วมงานได้ลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมงานในวันนั้นกันค่ะทุกคน ส่วนหมายกำหนดการของวันที่ 27 นั้นมีอะไรบ้างก็ตามนี้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนน้องไบรท์ของเราก็เรียนจบแล้วเหมือนกัน และหมายกำหนดการการรับปริญญาของมหาวิทยาลัยของน้องไบรท์นั้น น่าจะเป็นช่วงปลายปีแหละค่ะทุกคน ค่ะน้องวินกับเพื่อนๆก็มีการไปลองชุดครุยและมีไปถ่ายรูปกันมาบ้างแล้วนะคะ และวันนี้น้องวินก็ได้อัพ2รูปนี้ลงที่ IG บอกเรื่องเรียนจบและบอกวันที่ในการรับปริญญาด้วยค่ะทุกคนโอ้ยเป็นภาพที่เห็นแล้วหัวอกคนเป็นแม่ถึงแม้ไม่ได้คลอดน้องออกมาก็ตาม แต่เห็นแล้วมันโคตรภูมิใจในตัวน้องและภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวของน้องมากๆเลยนะคะทุกคน และพอเห็นน้องใส่ชุดครุยแบบนี้แล้วมันหมายถึงการประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างหนึ่งของน้องเหมือนกันนะคะมันเลยทำให้เราปลื้มปริ่มไปกับน้องจนน้ำตาซึมจริงๆค่ะทุกคน คือมันรู้สึกเหมือนเราได้อยู่กับน้องมาตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่วันที่ได้เห็นเขาใส่ชุดนักศึกษา แล้วก็อยู่ด้วยกันมาจนได้เห็นน้องใส่ชุดครุย คือมันเหมือนได้เฝ้าดูการเจริญเติบโตของลูก และได้เห็นเขาประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะทุกคนเนาะ มันเป็นอะไรที่โคตรปลื้มใจดีใจสุดๆเลยล่ะค่ะ ค่ะพอน้องได้อัพ2รูปนี้ลงที่ IG พี่ๆน้องๆในวงการต่างก็มาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับน้องกันเยอะมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญพี่ชายคนสนิทเขาก็มากดไลค์แปะหัวใจ และมาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับน้องชายของเขาด้วยนะคะทุกคน น้องไบรท์คอมเมนต์ว่า Congrats bro พร้อมกับใส่อีโมจิหัวใจสีขาวตั้ง3ดวงนะคะคุณขาโอ้ยตายตายตายเวลาพ่อคนนี้มาคอมเมนต์โพสต์ของคนน้องทีไรมันมักจะมีความพิเศษใส่ไข่และใส่ใจด้วยทุกที งานนี้ปาหัวใจมารัวๆตั้ง3ดวงเชียวค่ะทุกคน โถโถโถถ้าจะใส่หัวใจแค่ดวงเดียวมันก็จะดูธรรมดา และจะเหมือนคนอื่นมากจนเกินไปเนาะลูกเนาะเราเป็นแฟนเป็นคนรู้ใจของน้องหัวใจมันก็ต้องพิเศษกว่าคนอื่นว่างั้น แล้วไอ้ที่ใส่หัวใจมา3ดวงพร้อมกับใส่คำว่าโบรที่ไม่ได้แปลว่าพี่น้องมาด้วยเนี่ย จะหมายถึงอะไรเหรอจ๊ะพ่อ หรืออยากจะบอกว่ายินดีด้วยครับโบรสุดที่รักอะไรงี้เหรอ ตายตายตายที่ไบรท์ใส่หัวใจมา3ดวงเนี่ยคงจะแทนคำว่าสุดที่รักแหละค่ะทุกคน โอ้ยช่วยจับอีฉันทีค่ะ อีฉันจะเป็นลมค่ะคุณค่ะ แปลความหมายเองก็จะเป็นลมเองนักเลงพอไหมคะทุกคน ค่ะและพอเจ้าคนพี่คอมเมนต์แสดงความยินดีกับน้องแล้วน้องก็มาตอบคอมเมนต์พี่ด้วยนะคะ เจ้าคนน้องมาตอบว่า thank you bro แต่ไม่ว่าพวกเขาจะใส่คำว่า bro มาแค่ไหนมันก็ดูเป็น bro ที่มีนัยยะแอบแฝงอยู่ดีแหละค่ะทุกคน คือคนน้องตอบกลับพี่ไม่ใช่แค่ขอบคุณเฉยๆนะคะ น้องยังใส่อีโมจิหัวใจสีแดงด้วยจ้า แหมให้ใจมาให้ใจกลับอะไรงี้ แต่คงไม่มีใครให้ใจแล้วดูพิเศษใส่ไข่เท่าพ่อคนนี้เขาอีกแล้วล่ะคะคุณขา ค่ะวันนี้พอทุกคนมาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับน้อง น้องก็มาตอบกลับแทบจะทุกคนเลยนะคะ ค่ะ และแม่อีทเองก็ได้มากดไลค์ให้กับโพสต์ของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนด้วยนะคะ ทุกคน และแม่อีทก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ของลูกชายด้วยค่ะ แม่อีทคอมเมนต์ว่าที่เหลือขอชงนะ โอ้ยแม่อีทค่ะ แม่อีทจะชงอะไรเหรอคะ ชงมาหนักๆได้เลยค่ะ พวกเรากำลังรอหวีดอยู่ค่ะ ช่วงนี้โมเมนต์ยิ่งแห้งแล้งอยู่ด้วย จริงไหมคะทุกคน คือตอนแรกที่เห็นแม่อีทคอมเมนต์ว่าที่เหลือขอชงนะ พวกเราชาวด้อมต่างก็คิดว่าแม่อีทอาจจะพิมพ์ผิดเพราะนิ้วเบียดหรือเปล่า คือแม่อีทจะพิมพ์ว่าขอลงแต่พิมพ์ผิดเป็นขอชงหรือเปล่า แต่หลังจากนั้นไม่นานพวกเราชาวด้อมก็ได้รู้ค่ะ ว่าแม่อีทไม่ได้พิมพ์ผิดจริงๆ แม่อีทตั้งใจพิมพ์คำว่าชงจริงๆแหละค่ะทุกคน เพราะแม่อีทได้อัพ10รูปนี้ลงที่ IG ด้วยนะคะ ซึ่งรูปพวกนี้เป็นรูปในวันที่น้องทั้งคู่ไปถ่ายแบบของมินแมกกาซีนนั่นเองค่ะทุกคน โอ้ยพวกเขาไปถ่ายงานแต่แม่อีทก็คอยถ่ายเก็บภาพความฟินของพวกเขามาฝากพวกเรากันอีกที ตายตายตายหัวหน้า shipper ที่แท้จริงของด้อมเราก็คือแม่อีทจริงๆ อย่างไม่ต้องสงสัยแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่พวกเราได้โมเมนต์มาจากแม่อีทนั่นก็แปลว่าแม่อีทตั้งใจปล่อยโมเมนต์มาให้กับพวกเราได้หวีดได้ฟินกันจริงๆ โอ้ยเพราะฉะนั้นผู้ชุบชีวิต shipper ไบรท์วินก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือแม่อีทหัวหน้าด้อมของเรานั่นเองค่ะคุณค่ะต่อไปถ้าโมเมนต์ด้อมเราแห้งแล้งคงต้องไปอ้อนขอโมเมนต์จากแม่อีทกันซะแล้วล่ะค่ะทุกคน นี่มันเนื้อคู่จะชัดขนาดแค่เขายืนข้างกันแล้วทำหน้านิ่งๆยังดูแฟนเลยค่ะคุณขาเคมีแบบนี้หาเจอได้โคตรยากเลยนะคะทุกคนเคมีไม่ธรรมดาแบบนี้ต้องเคมีไบรท์วินเท่านั้นล่ะค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้น้องไบรท์ของเราก็มีไปถ่ายงานแบรนด์ของตัวเองด้วยนะคะ นี่มันคือทีมงานคุณภาพชัดๆ คือการไปทำงานวันนี้เหมือนน้องจะพาครอบครัวไปเที่ยวด้วยนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้น้องไบรท์เองก็ได้อัพ8รูปนี้ลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคนพร้อมกับใส่แคปชั่นว่า Good Day ด้วยนะคะ โอ้ยความสุขเล็กๆของเจ้าเด็กคนนี้มันช่างเรียบง่ายเหลือเกินค่ะทุกคน น้องเป็นคนง่ายๆ ติดดินเป็นคนรักครอบครัวและรักสัตว์ คือเคยเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ทุกวันนี้ไม่ว่าน้องจะมีชื่อเสียงเงินทองมากแค่ไหนน้องก็ยังคงเป็นน้องคนเดิมเสมอค่ะ พอเจ้าคนพี่อัพรูปพวกนี้ลงที่ IG เจ้าคนน้องก็ได้มากดไลค์แปะหัวใจให้กับคนพี่ด้วยนะคะอาจารย์ให้กำลังใจกันไปมาคอยส่องกันอยู่ตลอดจริงๆค่ะสองคนนี้ ค่ะและแม่อีทเองก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่ Story IG ด้วยนะคะโอ้ยเป็นเอ็นดูจริงๆทำไมน้องถึงได้น่ารักอ่อนโยนกับสัตว์ได้มากมายขนาดนี้คะทุกคน และเวลาน้องอยู่กับสัตว์น้องดูเป็นเด็กน้อยอยากรู้อยากเห็นมากๆ และดูเป็นเด็กน้อยที่อยากมีเพื่อนเล่นมากๆค่ะทุกคน นี่มันน้องไบร์ท2 ขวบชัดๆค่ะคุณขาคือชอบเวลาที่น้องได้เป็นตัวเองแบบนี้จริงๆนะคะ เพราะเราจะได้เห็นมุมเด็กน้อยมุมน่ารักอ่อนโยนเบอร์ล้านของน้อง และมันทำให้เรารักน้องที่ตัวตนจริงๆของน้องและความรักแบบนี้มันจะจีรังค่ะทุกคน เพราะมันไม่ใช่การแสดงมันคือเนื้อแท้ของคนคนนั้นจริงๆ ว่าไหมคะทุกคน ภูมิใจจริงๆค่ะทุกคนที่ได้มารักเด็กน่ารักแบบนี้ คือไม่เคยนึกเสียใจเลยแม้แต่ครั้งเดียวที่ได้มารักและได้มารู้จักกับเด็กคนนี้ เขาคือเป็นพลังบวกอย่างหนึ่งในชีวิตพี่ชมเลยนะคะ ค่ะ และวันนี้คุณแม่ของน้องไบรท์ก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคน นี่คือความน่ารักอบอุ่นที่เราได้เห็นจากน้องเสมอมา น้องจะต้องพาคุณแม่ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาบ้างหลักไปทานข้าวนอกบ้านบ้างหลักคือน้องเป็นเด็กที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ เด็กที่ติดแม่และเอาใจใส่แม่มักจะเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยนเสมอค่ะทุกคน โอ้ยภูมิใจแทนคุณแม่จริงๆนะคะ ที่มีลูกน่ารักและกตัญญูแบบนี้ว่าไหมคะทุกคน ค่ะวันนี้ลุงหมูก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคนพร้อมกับใส่แคปชั่นว่าขอบใจลูกไบรท์กับ big surprise ในวันเกิดย้อนหลัง โอ้โห น้องซื้อนาฬิกาโรเล็กเป็นของขวัญวันเกิดให้กับลุงหมูด้วยค่ะทุกคน คืออย่างที่เคยบอกเลยค่ะว่าน้องเป็นเด็กที่โคตรใส่ใจคนรอบข้างจริงๆ คือเวลาที่น้องจะให้ของขวัญคนที่รักและคนที่สำคัญกับชีวิตน้อง น้องจะให้แต่ของที่ดีๆ และเป็นของที่คิดว่าเขาจะได้ใช้ประโยชน์จริงๆ คือน้องใส่ใจทุกๆ คนมาโดยตลอด โอ้ยเจ้าเด็กน่ารักเจ้าเด็กแสนดีพ่อไมโครเวฟบอยของอีแม่ทำไมหนูน่ารักมากขึ้นในทุกๆวันขนาดนี้ล่ะคะลูก แบบนี้ต่อให้แม่ไปหวีดใครอีกสักกี่คนแม่ก็เลิกรักหนูไม่ได้หรอกครับคนเก่ง ค่ะ แล้ววันนี้น้องไบรท์ก็ได้แชร์โพสต์นี้ของพี่แจ้มาลงที่ story IG ของตัวเองด้วยนะคะทุกคน โอ้ยเขาแชร์งานคู่มาลงที่ story IG ของตัวเอง เพื่อให้คนอีก 14 ล้านคนได้เห็นความหวานด้วยค่ะ คุณขาตายตายตายนี่จะโปรโมทงานหรือจะขิงความแฟนกันแน่จ้ะพ่อ ช่วงนี้ทั้งขิงเก่งทั้งอวดทั้งชัดเจนสุดๆเลยนะ
ค่ะช่วงเย็นๆวันนี้น้องวินก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ story IG ด้วยนะคะทุกคน โอ้ยตายตายตายน้องวินถ่ายรูปถือกระบอกน้ำแอสโตรสีขาวลงที่ story พร้อมกับแท็กทั้งเจ้าคนพี่และแท็กแบรนด์ของคนพี่ด้วยค่ะคุณค่ะ แถมยังใส่แคปชั่นว่า classy อีกด้วยค่ะทุกคน คือคำว่า classy เนี่ยมันแปลว่าชั้นเอกแปลว่าดีงาม คือพูดง่ายๆ คือชมสินค้าแฟนออกสื่อแหละค่ะทุกคน เพื่อช่วยแฟนโปรโมทสินค้าแหละค่ะ ตายตายตายแรงมาก แรงจนเกินต้านเกินจะรับไหวจริงๆค่ะทุกคน คือสรุปชัดเจนแล้วนะคะว่าสีดำคือของน้องไบรท์และสีขาวคือของน้องวินจริงๆ คือ black bright white win อะไรงี้ สรุปคือ black and white bright and win นั่นแหละค่ะทุกคน ค่ะพอเจ้าคนน้องมาอัพรูปนี้ลงที่ story เพื่อช่วยคนพี่โปรโมทสินค้า แล้วเจ้าคนพี่ก็ได้มา quote story นี้ของน้องด้วยนะคะทุกคน แต่ไม่ได้ quote ไปลงที่ IG ของตัวเองนะคะ แต่เลือกที่จะ quote ไปลงที่ story IG ของแบรนด์ตัวเองแทนค่ะทุกคน แหมถึงจะไม่กล้า quote มาลงที่ story IG ของตัวเอง แต่แม่รู้นะว่าเมื่ออีกคนมาช่วยขายของออกสื่อแบบนี้จะต้องมีคนยิ้มแก้มแตกแล้วแน่ๆเผลอๆก็คงจะมีการขอบอกขอบใจกันตัวต่อตัวไปแล้วล่ะค่ะป่านนี้ อ๋อเพราะความห่างเป็นเหตุนะคะสังเกตได้ คือพอกลับมาเจอกันปุ๊บ ก็ปล่อยโมเมนต์มาแบบรัวๆไม่ยั้งกันเลยทีเดียว ตายตายตายมาแบบชนิดที่แม่ตั้งรับแทบไม่ทันกันเลยล่ะค่ะคุณขา ค่ะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนวันนี้ฟินกับโมเมนต์ที่กัปตันเรือของเราปามาให้ และโมเมนต์ที่แม่อีทหัวหน้า shipper ด้อมเราชงมาให้กันหรือเปล่าคะสำหรับพี่ชมคือฟินมาก วันนี้ทั้งฟินทั้งมีความสุขกับความสำเร็จของลูก และอิ่มเอมกับความน่ารักแสนดีของลูกค่ะทุกคน คือมันเป็นยาชูกำลังได้ดีเลยทีเดียว คือแก่ตัวมาก็มีแต่โรคภัย เดี๋ยวเป็นนู่นเดี๋ยวเป็นนี่ แต่มีพลังอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะลูกๆทุกคนนี่แหละค่ะ ได้หวีดคนโน้นบ้างคนนี้บ้าง ก็ทำให้มีพลังในการสู้ชีวิตต่อไปค่ะทุกคน ค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอแวะนำความฟินของน้องทั้งคู่มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้มีอะไรฟินๆเพิ่มเติมอีกพี่ชมจะแวะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ